เพลง Clair de lune ได้รับแรงบันดาลใจจากเพลงลาวดวงเดือน ประพันธ์โดยพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ เป็นเพลงไทยเดิมซึ่งมีเนื้อหาและทำนองที่ไพเราะ ซาบซึ้ง อ่อนหวานด้วยเอกลักษณ์ของดนตรีไทย เปรียบเหมือนเป็นด้านสว่างของพระจันทร์ Clair de lune อีกส่วนมาจากจินตนาการของผู้ประพันธ์เองค่ะ คือลาวดวงเดือนเปรียบเสมือนด้านสว่างสดใสของพระจันทร์ ดังนั้นเมื่อมีด้านสว่างก็ย่อมมีด้านมืด ในส่วนของดนตรีเป็นการใช้ทำนองเพลงลาวดวงเดือนมาผ่านกระบวนการต่างๆในมุมของดนตรีร่วมสมัยค่ะ เพลง Clair de lune ประพันธ์โดยอาจารย์กิตติ เครือมณี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิชาเอก Composition กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรชาติเปรมานนท์ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตรค่ะ ต่อจากนั้นจบระดับ Postgraduate ที่ Royal Conservatoire of Antwerp ประเทศเบลเยียม อาจารย์กิตติประพันธ์เพลงสำหรับวงวินที่เป็นที่รู้จักมากมาย เช่นเพลงอากาศค่ะ โดยเพลง Clair de lune นะคะ แท้จริงแล้วอาจารย์กิตติได้เริ่มประพันธ์เพลงนี้ตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่สี่ แต่ได้เก็บไว้ด้วยคิดว่าขณะนั้นยังรู้สึกว่าความชำนาญและประสบการณ์การแต่งเพลงไม่มากพอที่จะทำออกมาได้เท่าที่ต้องการ และคิดว่าตอนนี้มีความพร้อมในเรื่องของการประพันธ์แล้ว จึงนำออกมาทำให้เสร็จสมบูรณ์เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานี้เองค่ะ การวางโครงสร้างของเพลง Clair de lune นะคะ อยู่ในโครงสร้างแบบ Ternary Form ค่ะ โดยผู้วิเคราะห์ได้แบ่ง section ดังนี้ค่ะ Section A ค่ะ เริ่มที่ห้องที่หนึ่งถึงห้องที่หกสิบสี่ Section B เริ่มต้นที่ห้องที่หกสิบห้าถึงห้องที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด Section A ที่กลับมาเริ่มที่ห้องหนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงห้องที่สองร้อยสิบเอ็ด โคดาค่ะ เริ่มที่ห้องสองร้อยสิบสองถึงห้องที่สองร้อยยี่สิบสี่ค่ะ ซึ่งถ้าพิจารณาจากจำนวนห้องดูแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าจำนวนห้องของแต่ละ section เนี่ยมีความใกล้เคียงกันค่ะ มีความสมดุลกัน มาจากการวางโครงสร้างแบบ Ternary Form โดยใช้ไอเดียของ Arc Form นั่นเองค่ะ เป็นการใช้ไอเดียในการวางแผนในลักษณะสมมาตรค่ะ เพื่อให้เพลงมีความสมดุลมากขึ้น บวกกับความเป็น Unity ด้วยการใช้ Melodic Material ของลาวดวงเดือนที่อยู่ในทุกๆที่ในเพลงเนี่ย ดังนั้นเพลงนี้จึงมีความสมบูรณ์ในทุกแง่ส่วนอย่างชัดเจนค่ะ เริ่มที่ Section A ในห้องที่ หนึ่ง ค่ะ เป็นการใช้ fragment ของทำนองหลักมาสอดแทรกด้วยเสียงโครมาติกให้เกิด dissonance เกิดเป็น tone cluster ค่ะ สร้างความ contrast ให้ผู้ฟังเนี่ยรอทำนองราวดวงเดือนค่ะ ในส่วนนี้จะเป็น atonal นะคะ ต่อจากนั้นก็จะนำเสนออยู่ใน Home Key คือ Key B flat major และจากนั้นก็เปลี่ยนไปยัง Key F major ในห้องที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ และปรากฏทำนองเพลงราวดวงเดือนที่ห้องที่ ยี่สิบแปด นำเสนอโดยฮอร์นค่ะ โดยมีการแปลงทำนองให้ต่างจากดนตรีไทยด้วยการวางตำแหน่งของโน้ตประดับค่ะ จากปกติที่จะมา before the beat เนี่ยให้มา on the beat เพื่อให้เกิดความแปลกหูแล้วก็สะดุดหู ห้องที่ สามสิบสาม กลับมาที่คีย์ B flat major มีการนำเสนอทำนองราวดวงเดือนที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ มี texture เป็น homophony อย่างชัดเจน เน้นให้ผู้ฟังจดจำทำนองได้ก่อนที่จะนำไปพัฒนาค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ช่วงนี้จะยังมีความเป็น conservative ค่ะ ก็คือยังเป็นการอนุรักษ์ทำนองเดิม โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้ฟังค่ะ ย้ายไปอยู่ที่คีย์ G minor ค่ะ ในห้องที่ สี่สิบเก้า มีการเกริ่นโน้ตทำนองราวดวงเดือนก่อนจะเข้าสู่ห้องที่ ห้าสิบ สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ฟังด้วยความ contrast อย่างกระทันหัน ทั้งในเรื่องของจังหวะ ความเร็ว และการ orchestration ค่ะ ใช้ fragment ของทำนองเพลงราวดวงเดือน โดยที่กลุ่ม woodwind เนี่ยเล่นแนวระนาดโดยใช้เทคนิคกรอค่ะ เทคนิคกรอก็คือการนำจังหวะมาย่อส่วนแล้วก็สร้างความกระชับ พร้อมๆไปกับมีการสร้าง tone cluster อีกครั้งในกลุ่มเครื่องอื่นค่ะ สร้างเสียงที่มีความเป็น dissonance โดยรวมในช่วงนี้ก็จะคล้ายๆกับช่วงต้นเพลง แต่ว่ามีการจัดวาง activity ของโน้ตที่เป็นระเบียบมากกว่าค่ะ ถัดมาที่ห้อง ห้าสิบหก ใช้ทรัมเป็ตโซโล่นำเสนออ้างอิงเพลงไทยเดิมเพลงอื่นสั้นๆค่ะ ซึ่งความโดดเด่นของทรัมเป็ตในท่อนนี้จะทำให้ผู้ฟังเกิดความคาดหวังว่าจะมีเพลงอื่นอีก ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็มีการวางส่วนประกอบของแค่เพลงราวดวงเดือนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ ห้องที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ เข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์ของเพลง อยู่ในคีย์ C minor ค่ะ กลุ่ม woodwind เล่นโน้ตเขบ็ตไล่เป็นสเกลประดับแนวทำนอง ทำให้เพลงรู้สึกยิ่งใหญ่ขึ้นด้วย texture ที่หนามากๆ เกิดความอลังการค่ะ ถัดมาที่ห้องที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ texture ในช่วงนี้จะวูบหายไป เพราะใช้พิคโคโลที่เป็นเครื่องโทนเสียง bright เนี่ยมาเล่นโซโล่ และแม้แนวอื่นจะละไว้ แต่ก็ยังมีส่วนทำให้จังหวะยังคงกระฉับกระเฉงด้วยการใช้ syncopation อย่างสม่ำเสมอ เป็น ostinato ให้ยังฟังรู้สึกเข้มข้นอยู่ด้วยเปียโนและกลุ่ม pitch percussion ค่ะ ดังนั้นแนวของบาซูนเนี่ยจึงมีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเครื่องสองประเภทเกิดเป็นความ balance ซึ่งกันและกันค่ะ ต่อจากนั้นมีการใช้เทคนิคคล้ายๆกันอีกครั้งในห้องที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ แต่เปลี่ยนบทบาทมาให้ทรอมโบนเป็นเครื่องโซโล่ค่ะ ต่อไปเป็นช่วง section A ที่กลับมาค่ะ ทำนอง A เนี่ยกลับมาอย่างชัดเจน ปรากฏที่ห้องที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ใน คีย์ B flat major ค่ะ แต่ที่ให้เป็น A dash เนี่ย เพราะว่ามีส่วนที่แตกต่างจาก A แรกก็คือในห้องที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ทำนองเปลี่ยนไปโดยถูกนำเสนอพร้อมๆกับการให้ความรู้สึกเหมือนมีการเล่นทางระนาดในกลุ่ม woodwind ค่ะ ทำนองก็ยังคงมีความยิ่งใหญ่ด้วยเสียงเครื่องบาสอยู่ค่ะ และสุดท้ายค่ะที่ห้องที่ สองร้อยสิบสอง เป็นช่วงโคดาของเพลง มีการใช้เทคนิคลูกหมดทางดนตรีไทย คือการซ้ำโน้ตพร้อมกับเร่งจังหวะ ในกลุ่ม woodwind จะเล่นแนวของระนาดในขณะที่กลุ่มเครื่องบราสยังคงสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทำนองของลาวดวงเดือนค่ะ จากทั้งหมดแล้วนะคะ ผู้วิเคราะห์ได้สรุปออกมาเป็นข้อๆได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือทำนองจะนำเสนอด้วยลักษณะแฟนแฟร์บ่อยครั้ง เพื่อให้เป็นราวดวงเดือนที่หนักแน่นแทนที่จะเป็นราวดวงเดือนที่อ่อนหวานค่ะ พบได้หลายครั้ง เช่น ในห้องที่ สิบเจ็ด ห้องที่ ห้าสิบสอง หรือห้องที่ สองร้อยสาม ที่จะนำมาเป็นตัวอย่างนี้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อไหร่ที่เครื่องวูดวินนำเสนอทำนองหรือเหลือแค่กลุ่มเครื่องเสียงสูงบรรเลงเนี่ยจะพบเงื่อนไขบางอย่างค่ะ เช่นจะมีการเล่นลักษณะแฟนแฟร์ด้วยกลุ่มเครื่องบาสพร้อมๆไปด้วยค่ะ เช่นห้องที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ เงื่อนไขต่อมาก็คือจะมีการบิดทำนองด้วยเทคนิคต่างๆ เพื่อไม่ให้ทำนองฟังดูสว่างจนเกินไปค่ะ เช่นในห้องที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ทำนองราวดวงเดือนนำเสนอที่บาซูน คลาริเนต และอัลโตแซกโซโฟนค่ะ ก็จะนำเสนออยู่ในคีย์ไมเนอร์ค่ะ แล้วก็จะมีการบิดโมทีฟในห้องถัดไปด้วยการใช้ทริปเพตค่ะ ซึ่งโดยรวมนะคะ ทำนองส่วนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้จำได้ อีกที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอให้อยู่ในรูปแบบต่างๆ เพื่อความแปลกใหม่ สะดุดหู เป็นการดัดแปลงทำนองราวดวงเดือนมาสร้างรูปแบบใหม่ๆได้อย่างหลากหลายและน่าสนใจค่ะ และสุดท้ายค่ะ เป็นความคาดหวังและคำแนะนำของผู้แต่งค่ะ ผู้แต่งให้อิสระในการตีความ โดยแนะนำว่าการตีความเนี่ยจะเกิดจากที่แต่ละวงสามารถหาจุดที่สำคัญที่สุดในแต่ละส่วนเจอ สามารถจัดสมดุลระหว่างทำนองแบบโรแมนติกและทำนองไทยกับ texture สมัยใหม่ได้ และสุดท้ายก็คือมีการวางแผนการเล่นอย่างมีระบบตั้งแต่แรกจนจบได้ดีค่ะ โดยในการนำเสนอผู้อำนวยเพลงจะนำเสนอแบบผสมเสียงดีๆ หรือจะนำเสนออย่างหวือหวาก็แล้วแต่เลยค่ะ โดยในส่วนของผู้วิเคราะห์มีความคิดเห็นเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือ Conservative ค่ะ ใน Section A ช่วงห้องที่ สามสิบสาม ที่เป็นการนำเสนอทำนองที่มีความเป็น Conservative ที่สุด คล้ายกับทำนองเดิมที่สุดก็ควรนำเสนอให้รู้สึกคุ้นหูและโดดเด่นจริงๆ ให้ความสำคัญกับจังหวะไม่เร็วจนเกินไป แล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปค่ะ ถัดมาคืออยากให้คำนึงถึงเรื่องของ timing ค่ะ เพราะจากที่ผู้ประพันธ์เนี่ยเลือกใช้ไอเดียของ Arc Form เนื่องจากต้องการความเป็นสมดุล ดังนั้นถ้าให้ความสำคัญกับเวลาแล้วก็จะทำให้ความสมดุลของเพลงเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นการจัด balance รู้บทบาทของเครื่องแต่ละประเภทในขณะนั้น และสุดท้ายในช่วง coda ค่ะ อาจจะใช้ Accel เร่งจังหวะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อใช้เทคนิคลูกหมดให้มีความหวือหวามากขึ้นค่ะ ทั้งนี้ที่กล่าวมาเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวจากผู้วิเคราะห์เองนะคะ